สวัสดีค่ะพวกเราสองคนพี่น้องใบเตย
สวัสดีค่ะ ใบตอง
ในช่องน่ารัก
น่ารัก Channel
Channel วันนี้เราจะมาชิมรีวิวกันนะคะ ก็คืออันนี้เลยนะคะก็คือ E-BOMB นะคะ เป็นแซนด์วิชนั่นเอง
ใบตอง
E-BOMB Egg Sandwich นะคะอันนี้
Summer
เขามีหลายสาขานะคะ เดี๋ยวเรามา
ว้าว
เปิดดูกัน
เปิดดูกันเปิดดูกัน
อันนี้เป็นแบบมินินะคะ
ใช่ค่ะมินี่
มินิ เขียนว่า แซนด์วิชไข่จิ๋ววิววิววิว
วิววิว
ออกมาเลย
ไข่จิ๋ว ไข่จิ๋ว
อย่า
โอ
อู้หู ดูห้น้าตาเขาสิ
ว้าว
มีไข่จิ๋วด้วยเห็นไหม
โหไม่ไข่จิ๋วเห็นไหมไข่จิ๋วนี่ไข่จิ๋ว
ใช่แล้ว โอ้ยมีเบคอนด้วยทุกคน
ใช่ของเสริมของ
อืม หน้าตาน่ากินมาก ใช่ไหมไปตองดูดิ
ถูก
มันเป็นแซนด์วิช
ต้องเขาก็จะมี
อันจิ๋ว แล้วมีซอสมะเขือเทศ แล้วก็มีส้อมกับมีดด้วย
แล้วก็มี ส้อมกับมีดมา
เรามาชิมกันเลยดีกว่ามา
ชิมดีกว่าไหมเอาไป
เดี๋ยวเรา จะเอาใส่ใน จานนะคะ เพื่อที่จะให้กินง่ายๆเลย
ชา
เขาเขามีช้อนเอ่อมีดกับส้อมมานะคะ เราก็จะทำการหั่นกัน เดี๋ยวเรา
โอ
นี่เห็นไหม้มีไข่เอ้ย น่ากินมาก
โอ้
โอ้
ว้าว
นี่คือข้างในของเขานะคะ
Oh my god
หั่นง่ายมากเลย อะเราจะลองชิมกันไหมใหญ่ไปไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ใหญ่แต่เต็มปาก มีไข่เน้นๆเลยวะ
ยังพูดได้อยู่ยังพูดได้อยู่เห็นไหม
ไข่เน้นๆเลยวะกลิ่นมันหอมไหมเนี่ย
อืม อร่อยทุกคน
อืม อืม มันหอมอ่ะ ใช่ไหม
อืมอืม
มันหอมมาก มันมีกลิ่นหอมหอมแล้วก็เอ้ยมีดกลับด้าน วันนี้เป็นอะไรเนี่ย มันมีความขนมปังใช่ไหม แล้วก็ ถึงความไข่นุ่มๆอย่างนี้ มีเบคอนอีก
งั้นหนูขอกินเบคอน
เดี๋ยว
เบคอน
แต่ว่ามันจะออกหวานๆนะคะ เขามีซอสมาให้ด้วยเดี๋ยว
ใช่
ลองใช้ซอส มันเป็นขนมปังกระเทียมปะ
มันกินซอส โอ้โห
มัน เนี่ยใช่ไหม อืม อืม อร่อยนะ ยังไม่ได้กินไข่ข้างบนของเขาเลย
ก็
เอาข้างเนาะ
เริ่มกินเลย
ไม่เอาไม่กินหรอ
ให้กินก่อนเลย
อืม กินเลยนะหมดเลยเหรอ
ไม่เลยน้องแม่ คนละครึ่ง เป็นไง
อืม มันก็เป็นไข่ <laughs> แล้วเป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้ อือหือมันก็เป็นไงอะ
อืม แต่ว่ามันอร่อย
แล้วมันไข่จิ๋ว
อืม แล้วมันอร่อยนะ ก็คือ รสชาติคืออร่อยเลย
ใช่
มีความหอม นุ่มนะคะ ไม่แข็งเกินไป
ใช่ค่ะ
มีความคล้ายอะไรไหมคะรสชาติ
นี่ขนาดมัน
ความ
มันก็เป็นแซนด์วิชไข่ค่ะทุกคน
ใช่ แซนด์วิชไข่
ก็คือมันมี ขนาดซื้อไปแบบมันไม่ร้อนๆนะนะ มันยังอร่อยอยู่เลยค่ะทุกคน
ใช่
ถ้ากินร้อนๆก็คือน่าจะแบบว่าอร่อยมากแบบมากๆเลย
Sure กล่องนี้นะคะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ
อันนี้ร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีแบบแค่แบบเป็นอันนี้มันเป็นแบบแซนด์วิชไข่จิ๋วใช่ไหมจริงๆแล้วเขามีแซนด์วิชแบบที่เป็นแซนด์วิชธรรมดาเลยนะคะ แซนด์วิชอันใหญ่อันหนึ่งนะคะ
ใช่ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามากินซอสกับซอสบ้างดีกว่านะคะ
โอ้
เลย
มีชีสด้วยนี่นะเนี่ย
อุ้ยมีชีสด้วยทุกคน
ดิ
มันจะมีอันที่มีไข่อยู่ สองชิ้นนะคะ แล้วก็อันที่ไม่มีไข่ที่มีชีสเนี่ย อีกสองชิ้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง ชิม
อืมมันคือซอสของเขาอะ ลองชิมเลย
ใช่ อืม อืมอร่อยอ่ะ
มันออกเผ็ดๆหน่อยนะ อืม ขอชิมก่อนนะ
อืม เป็นไง
อืม อืมอืม จิ้มกับซอสของเขาอร่อยอ่ะ
เหรอ
ลองนะ
อือฮะ
เยอะปะ
ไม่ อือหือ คำนี้คำเลย
ใหญ่ของแท้ อืมกับซอสของเขาแล้วก็อร่อยนะ มันจะมีความเผ็ดๆหน่อย รสชาติคล้ายๆโคชูจัง อืม อร่อยนะ คือมันไม่เลี่ยนเลยอะถ้ากินกับซอสปุ๊บก็คือไม่เลี่ยนเลย ตอนแรกถ้ากินเปล่าๆอาจจะเลี่ยนไปหน่อยนะคะ
ใช่
แล้วเขาก็มีซอสมะเขือเทศมาให้เราด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะกินกับซอสมะเขือเทศก็ได้
ใช่
อืม
พ่อไม่ชอบเผ็ดถ้าใครกินเผ็ด
กินกินแบบไม่ซอสก็อร่อย กินแบบซอสก็อร่อย กินไหม เอาไหม
อือฮึเอา อืม
อืม
อร่อย
ค่ะก็ถ้าเพื่อนๆอยากกินนะคะ ร้านนี้นะคะมีหลายสาขามากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปหาดูกันนะ ที่ที่กลางเมืองที่สุดก็จะเป็นสยามสแควร์ซอยเจ็ดนะคะ ทุกคนก็ลองไปหาซื้อกันดูได้ จริงๆแล้วเขามีสั่งในเอ่อเมื่อกี้ที่ดูในโกเจกก็มีนะคะ
ค่ะ
มีแบบนี้ด้วยนะคะร้อยสี่สิบห้าบาทในโกเจก
ใช่
ก็ไปสั่งกันได้นะคะ ถ้าถ้าดูแล้วอยากกินก็สั่งมาง่ายที่สุดแล้วค่ะ <laughs> ไม่ต้องไปซื้อเองเนาะ
ใช่
ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะน้ำกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสักคนพี่น้องด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย